ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงานนิทรรศการวิชาการ
Triam Udom ศึกษา Triam Udom Open House 2023 The Magical Museum of Triam Udom ครับ งานในวันนี้นะครับเกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยกันครับ ผมคิน นายภาคินธนุวัฒนาคณะ พิธีกร และตำแหน่งประชาสัมพันธ์คณะกรรมการงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับ
และดิฉันสุพรีม นางสาวฐานุตาจิตรานุกิจกุลค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ขอขอบคุณคณะกรรมการงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนปีการศึกษา 2565 ตำแหน่งกรรมการกลางครับ ตำแหน่งผู้ดูแลระบบเว็บไซต์ครับ และตำแหน่ง graphic designer ครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษา 2562 ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 ครับ
และขอขอบคุณค่ะ พิธีกรประจำงาน Triam Udom Open House 2023 ค่ะ ขอขอบคุณชมรมภาพยนตร์สั้นและสื่อโทรทัศน์สำหรับการถ่ายทอดสดค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ แสงสีเสียงที่จัดเต็มได้ขนาดนี้ต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์นะคะ ของนายธงชัยว่องไวพาณิชย์ค่ะ
ขอขอบคุณหัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคุณครูปรารถนาจันทาและประธานนักเรียนคณะกรรมการงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนายธนตะริมเจริญครับ
และขอขอบพระคุณค่ะ ดร.บุญยพงษ์โพธิวัฒนัทผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และรองผู้อำนวยการโรงเรียน Triam Udom ศึกษา ที่ให้โอกาสและไว้วางใจพวกเราได้จัดงานในวันนี้ขึ้นค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมงานทุกคนเลยค่ะ ที่ทำให้งานในวันนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะปิดให้บริการลง และพบกันใหม่ในปีหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล